Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ True for You ช่อง ยี่สิบสี่ นะครับ ขอพาคุณผู้ชมทุกคนย้อนความหลังไปกับหนังไทยยุคเฟื่องฟู ด้วยการจัดโปรแกรมหนังรอบพิเศษ รวมฮิตบุญชู ดูจบครบทุกภาคสำหรับวันเสาร์นี้มาสนุกกันต่อกับบุญชู เจ็ด รักเธอคนเดียวตลอดกาลใครอย่าแตะ และบุญชู แปด เพื่อเธอ ซึ่งสามารถรับชมกันได้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป โดยบุญชู เจ็ด ทำเงินไปกว่า สามสิบสอง ล้านบาท นอกจากนี้ยังได้รางวัลตุ๊กตาเงิน ทำให้หนังบุญชูได้รางวัลนี้ไปถึง สาม ภาคเลยทีเดียวครับ และบุญชู แปด เพื่อเธอ ได้ราชินีหนังจอเงินอย่างคุณจารุณีสุขสวัสดิ์มาร่วมแสดง และสามารถคว้ารางวัลตุ๊กตาทองสาขาผู้แสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมมาครอบครองได้อีกด้วยครับ ส่วนวันอาทิตย์นี้พบกับบุญชู สอง ภาคสุดท้ายนั่นก็คือบุญชู เก้า I Love สระอู และบุญชู สิบ จะอยู่ในใจเสมอ โดยจะเริ่มฉายตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไปครับสำหรับบุญชู สิบ เป็นภาคเดียวนะครับ ที่อาบัณฑิตฤทธกลไม่ได้กำกับเพราะท่านเสียชีวิตไปก่อนทำให้พี่ซูโม่กิ๊กนะครับมารับหน้าที่แทน ก็อย่าลืมมาร่วมย้อนความหลังกันได้กับโปรแกรมหนังรอบพิเศษ รวมฮิตบุญชู สี่ ภาคสุดท้ายในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Lazada ด้วยนะครับ และกลับมา Movie Shake กับวีได้ใหม่ในครั้งต่อไปทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Movie Shake.